ว้าวว้าวว้าวโอ้โหเป็นมาที่ซ่ามาก ไม่ใช่เฟเรแล้วเนี่ยฮะมาอยู่อย่างเงี้ยฮะเรียบร้อยไปอีกตัวนึงยันแม่ลงไป นี่นี่เราสวิงเราสวิงเราสวิงโอ้หมุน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 เรียบร้อยโอ้โห สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูมาใช้ปืนจอกัน อ่าเจ้าหุ่นมาผมที่โลนะนะแต่ว่าจะใช้ปืนไกลๆครับผมปกติเนี่ยมาผมอะจะใช้ปืนเฟนเทอร์ปืนโค้งครับผมทิ้งระยะไว้หน่อยให้ห่างศัตรูนิดนึงเพราะว่าแม้ว่าโล่จะหนาแล้วเว้ยแต่ว่ามันก็มีเจาะโล่ไงแล้วเลือดมันก็ไม่ได้เยอะมากครับผมมันไม่ใช่สายแท้งมันเป็นสายยิงไกลอ่ะแต่ว่าปืนจอครับผมมันเป็นปืนที่ใช้ระยะในการยิงสามร้อยห้าสิบเมตรอ่ะเฮ้ยมันเข้าไปใกล้กว่าเดิมเยอะเลย จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องมาดูกันครับผมสำหรับโมดูลที่ใช้สำหรับมานะครับผมก็จะมี Last Stand Nuclear Amplify แล้วก็ Nuclear Reactor ครับผมสำหรับนักบินก็จะใช้กัปตันคราฟเลย skill ต่างๆก็ตามนี้เลย อ่า นั่นแหละครับผมไปครับเพื่อนๆไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าหมาที่ใช้ปืนใกล้ๆสามร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยมันจะอยู่รอดได้นานแค่ไหนเว้ยเฮ้ยไป ทีม deathmatch ครับ เปิดด้วย Mars อ้าวแล้วมาทำอะไรกัน <laughs> กระจุกกันอยู่สามคน มาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหนี่ไงแล้วเราก็ไม่มีไอ้ตัว Siren Harpy ที่มันเป็นอย่างนี้ไง เฮ้ยเฮ้ยมาอย่างนี้เหรอมาอย่างนี้เหรอ เอาจริงเด้อเอาจริงเด้อ จัดไปก่อนครับผม ว้าว เฮ้ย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 อยู่นี่กันเลยเหรออยู่นี่เลยเหรอบายบายบายมาก็มา อ๋อเน้นเน้นเน้น เฮ้ยอย่างนี้เข้ามามามาตายเปล่านะ โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเซราบินมาแล้วครับ โยโย่แล้วแมงป่องทำอะไรเนี่ยฮะไปไหนมั่งยังเนี่ย โยนไปก่อนเลย ไปครับผมบุกก็บุกไป สนุกสนุก บุกเล้าๆเลย ไปกันเดี๋ยว reload กระสุนแป๊บนึง โอเคครับตัวนี้น่าจะยิงโดนนะ อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ดูดิเฮ้ยรัศมีมีรัศมีด้วยเว้ย ว้าว มันอยู่ชิดมากเลยนะไอ้ตัวนี้นะ โอเคครับ อ่าเรียบร้อยไปเดี๋ยวก็ โยนข้ามไปหลังกำแพง <laughs> อ่าหายตัวหายตัวหายตัวตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย โอ้เซราฟเหรอ ยิงยันแม่ตรงนี้ครับผมเฮ้ยเฮ้ยอย่าดันดิอย่าดันดิ เสร็จไป ว้าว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  แอะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไทฟอนไทฟอนเหรอ อู้เรียบร้อยเฮ้ยเซราฟอีกแล้ว เล่นไปเล่นไปเดี๋ยวก็โดน nerf เดี๋ยวก็โดน nerf อ่ะตัวเล็กมันยิงเลยลูกยิงมาเลยลูก นั่นแหละ เรียบร้อย <laughs> ตัวเล็กเราก็ทำงานอยู่ทำงานอยู่ไอ้นี่ไอ้นู้นนั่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 นอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน แหมเพลิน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  โอเคครับผมเขาน่าจะใกล้บินแล้วล่ะ แต่เราก็ corner shoot ไปก่อนครับนี่ไง บินแล้วจริงๆด้วย ว้าว เฮ้ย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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วหลบหลบหลบ มาครับมาครับอู้ โอเคเราปิดประตูเลยนะ อ๋อ ว้าวบินอีกแล้วเซรับทั้งนั้นเลยเฮ้ยฮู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  มาครับ งานเปลี่ยนเป้าเยี่ยมเยี่ยม <laughs> คือแบบใครบินผ่านไม่ได้เลยใช่ไหมกดปุ่มยิงค้างอยู่นะเนี่ย มาเด้มาเด้ ไอตัวเล็กไปกินก่อน นี่ยิงมาเลยแล้วก็แพงก็ไม่รอด ตัวนี้ครับ โอ้โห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  คอยแน่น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  นี่นี่เราสวิงเราสวิงเราสวิงโอ้หมุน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 เรียบร้อยโอ้โห ตายแล้วตายแล้วเจาะโล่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 เฮ้ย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 ตัวอะไรเนี่ย Angler ครับ Angler ครับ เสร็จเลยเสร็จกันโหล่วงเลยล่วงเลยล่วงเลย เอา นี่ครับผม เปิดปิดด้วยฮอกดีกว่าเอ้ มามาขอปืนไกลๆเนี่ยแหละ Angler Angler เหรอ จื้อเขาให้ครับ โอ้ยอย่าแหลกดิวะ โอ้ยโอ้ยกระตุกอะไรเนี่ยเอาแล้วกดฮิวทำไมเปลืองกันปะเนี่ย เลือดยังเต็มอยู่ ว้าวว้าวอินทราอินทรา โอเคครับผมเราต้องรอ skill แป๊บหนึ่งนะ เราจะเข้าไปใกล้เขามากไม่ได้นะเราเป็น Hog <laughs> ล็อกไว้ล็อกไม่ได้อีกล็อกไม่ได้อีกเฮ้ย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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว Demon โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย Angler สองตัวเลยว่ะ ว้าวว้าว อือหือ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องจัดการไททันดีกว่า เราเป็นสายล่าไททันอยู่แล้ว Hog นะ เพิ่ม damage เข้าไปครับ อ้าวมันหลบอยู่ข้างหลังอีก โอเค เฮ้ยมันหายตัว มันปาใช่ไหมอ๋อ Angler ไอตัวนี้ตัวนี้ โอ้โหโล่ขึ้นอีก เฮ้ยเพื่อช่วยเพื่อนเราก่อนครับ เดี๋ยวเพื่อนเราไปทำอะไรคนเดียวตรงนู้นเนี่ยฮะ ไปทำอะไรคนเดียวทำอะไรคนเดียว ล็อกไว้ล็อกไว้ ว้า โว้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 มามาพอดีกันแหละ เฮ้ยฮิวก่อนฮิวก่อน เรียบร้อยไป วู้ฮู้เกิดไหมล่ะเกิดไหมล่ะ อ้าวจบซะแล้ว โอเค <laughs> not bad ใช้ได้ใช้ได้ อ่า พอได้ครับผม damage ห้าล้านหก kill โอ้ยคนสุดท้ายก็หายไป แหมก็เสียใจด้วยนะครับ ตามเข้าเสากลางไปช่วยเพื่อนเราดีกว่า เอาไปก่อนเลยดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน มาครับโอ้โหพวบพวบพวบเรียบร้อยไปก่อน <laughs> เฮ้ยมันลงเร็วไปปะ พวบพวบเลยปะ เออเออเออสกายลอสแน่เลย ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ยเอาไปก่อน แล้วเราก็ต้องเอาเสานิดนึงครับผมอุ้ยหายตัวแล้วเฮ้ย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 โอ้โหอยู่นี่เลย ตายแล้วตายแล้วเป็นเรือลูกซองด้วย มามามีเพื่อนอยู่ข้างหลังคอยยิงช่วยไหมใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนเราว้าวเฮ้ยเฮ้ยเข้าเวอร์เข้าเนื้อเวอร์ โอ้ reload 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 เรียบร้อยว้าวเฮ้ยเพื่อนเราปืนแรงว่ะเฮ้ย ดีดีแจ่ม ไปครับผมสลับเสาก็ไปมาเนี่ยแหละ พยานแม่กาวิตี้ลงไปมันบินแล้วมันบินแล้ว โอ้ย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 มันตามไหมเอ๊ะมันมันมันไม่ตามเราเว้ยมันเอาเสาเว้ยเฮ้ย แล้วเราก็ลงเลยเอาเอาสกายร้อยยังอยู่สกายร้อยยังอยู่มาจ้าเอาตัวเล็กไปกินก่อนเลย double kill นะนี่ตัวนึงสกายร้อยตัวนึงโอ้โห นิยมนิยมชมชอบวิ่งเสากันนะ อ่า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 ไม่ได้แอมพี่หรอกไม่ได้แอมพี่หรอกแหม ตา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  โอ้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  เฮ้ยเพื่อนดีเพื่อนดีลิงก์วิ่งมันเลยอ่ะ อุ้ยสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยเมตรอ่ะอุ้ยเซรับเซรับอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิออกไม่ได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิ <laughs> อ้าวแล้วมันก็เลยเสามาอะไรของมันวะ อุ้ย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 หลบหลบหลบก็ไม่พ้นบ้าหลบก็ไม่พ้นบ้า เฮ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้โห ว้าวว้าวว้าวมาที่เผยเฮ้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 ยโดนล็อกโดนล็อก ยังไงวะเนี่ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแองเกอร์ไอ้มันมาแล้ว หนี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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสร็จเสร็จกันเสร็จกันบลายอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ทันแล้วครับผม ว้ายเรียบร้อยเลย ลุยครับผมเสาซ้ายแล้วหูเซรามาแล้วเอาไปก่อนเลย ว้าว โอ้โหเข้าดีนะเข้าดีนะเข้าดีนะ โอ้โหโอ้ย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 ไททันไททันไททัน ว้าวต้องหลบก่อนแล้วครับผมอือหือ โอเคตัวเล็กเราก็ยังยิงอยู่นะ เกินระยะว่ะ โอ้ย มาแล้วมันมาแล้วครับ โอเค โยนไป ว้าวว้าวว้าวเข้าเนื้อหุ้มมันมาแล้วโอ้ย โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยไททัสเลเยอร์ <laughs> โอเค ไปลุยต่อเฮ้ยเซรับไปบ้านเรา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ แหมช่างเกี้ยวกลาดเหลือเกิน สอยสอย มาครับลงไม่ลงครับลงไม่ลงครับอ้าวอ้าวอ้าวอยู่ข้างล่างมันก่อนหูหูเพียบเลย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 อ้าวซ้อนซ้อนกันมาซ้อนกันมาเฮ้ย โอ้ยเรียบร้อย double kill ว้าว โอเคครับผมเราต้อง จัดการยังไงดีแต่เสาเราก็นำมันแบบไม่อยากบุมบามไง นี่ครับผมสอยไปไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ว้าว โอเค แน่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 ไซเรนไซเรนไซเรน แลกเลือดกันแลกเลือดกันครับผมยิงมันก็เข้าเนื้อเราเยอะนะเนี่ย โอ้โหอยู่กลางสนามมันก็เสร็จดิแรมเพจกันไป โอเคครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ย พอแบบนำอยู่แล้วคึกไงนำอยู่แล้วคึกไง <laughs> ไปก๊อตไลน์กันเลยเสาขวาครับผมตัวอะไรตัวอะไร แหมแล้วก็มารีไลน์กลางสนามนะเดมอนนะอู้อู้เซราฟเซราฟเซราฟ โอ้โหเสากลางเพียบเลยว่ะเฮ้ย เอาเสาขวาก่อนครับ มาลูซาดอร์เอาตัวเล็กไปกินก่อนอ้าวหายหายหาย โอ้โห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  come on come on โอ้โหโอ้โหหลบก่อนหลบก่อน อ้าวอ้าวอ้าวเอามาหลบมาหลบมาหลบกว่าเราอีก <laughs> หายไปเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิ มาก่อน ยันแม่ลงไปครับกาวิตี้ครับผม อุ้ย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 อ้าวแหม happy happy เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโอ้โหใส่รัดมาเพียบเลยดูมันใส่รัดไปสองอันด้วยเนี่ย <laughs> เฮ้ยติดรัดเร็วเกิน ว้าวว้าวว้าวโอ้โหเป็นมาที่ซ่ามาก ไม่ใช่เฟเรียแล้วเนี่ยฮะมาอยู่อย่างเงี้ยฮะเรียบร้อยไปอีกตัวนึงอะยันแม่ลงไป โอ้ยใส่รับครับไปแล้วครับผมเพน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 ก่อน เฮ้ยรู้สึกว่าบ้านเขาเนี่ยไม่ใช่บ้านเราแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คือเราบุกมาบ้านเขาแล้วเนี่ยนะเฮ้ยตาเกินแล้ว ว้าวว้าวว้าวอันนี้ก่อนครับผมลูซดอปล่อยมันหุ่นนั่นไงมันมาแล้วอุตส่าห์ไม่ยุ่งกับมันแล้วนะ เสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จไหม มาสครับผมแม่ เอาเต็มเลยเต็มเลยตะกี้นะ เอาไปก่อนเลยครับ ว้าว โอเคโอ้โหโลขึ้นแล้วโลขึ้นแล้วโลขึ้นแล้ว อ่าฝั่งนี้เราได้อยู่ครับ ว้าวอุ้ยอ่าคิวอยู่ดีได้คิว อยู่ดีก็ได้คิว โอ้โหเยอะมากเยอะมาก อย่างนัวอย่างนัวแล้วคือป้าคงจะเอาสักตัวได้ไหม เอาสักตัวได้ไหม เฮ้ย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 โยนไปก่อนครับ โอ้ หลบก่อนเลยหลบก่อนเลย นี่เราก็แอบยิงไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเฮ้ยเต็มเลยโอ้โหแล้วมามาคุ้มครองเสาขนาดนี้นะ วาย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 ฮิวก่อนโอ้โหลึงหูอ้าวได้กี่หุ้ยสี่ตัวโอ้เครปี เครปีสี่ตัวบ้า ซะหน่อยนะซะหน่อยนะแหม่ซะหน่อย <laughs> ว้าวเยอะมากเยอะมาก โอเคครับ โยนไปก่อนครับผม นี่นี่ยิงไปยิงไปว้า ว้าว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 ลงลงลบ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  โอ้เหลือปืนเดียวเลยเหลือปืนเดียวเลย อ่า โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วปืนเดียวก็เอามา โล่ขึ้นมาก็หยุด ยิงต่อครับ เสร็จไป เฮ้ยเฮ้ยทางนู้นทางนู้น ไม่ได้การแล้วครับผมเราต้องเปลี่ยนหุ่นแล้ว อ่ากลับมาลงจอแล้วครับผม <laughs> เฮ้ยมันก้ำกึ่งว่ะมันจะดีก็ไม่ดีมันจะแบบห่วยก็ไม่ห่วยนะมันแบบเฮ้ยกลางๆนะ ปกติครับผมไอ้มาเนี่ยผมจะใช้ปืนเฟนเทอร์ใช่ไหมปืนโค้งพวกนี้อ่ะมันทิ้งระยะได้ครับผมแต่ว่าพอไอ้ปืนนี้ไปสามร้อยห้าสิบแต่มันก็ยิงแรงข้ามกำแพงได้ข้ามอะไรได้บ้างไงอืมมันจะดีไหมอ่ะมันแบบ นะถ้าเกิดให้คะแนนนี่ผมน่าจะให้ประมาณหกเต็มสิบหรือไม่ก็เจ็ดเต็มสิบครับผมสำหรับการใช้กับเจ้ามานะ ส่วนตัวผมถ้าเกิดให้เรื่องจริงอะใช้เฟนเทอร์ดีกว่าครับผมหรือไม่ก็ปืนโค้ง นะแต่ว่าเจ้าปืนนี้ผมเวลาเจอกับหุ่นที่มีความต้านทานอย่างอะเฟนเลียเครปีหรือว่าเลวิเนียนเนี่ยผมเฮ้ยมันทำงานดีมาก แต่ถ้าเกิดเจอหุ่นแบบพวกเซราฟอะไรพวกนี้หุ่นที่มันเร็วๆหน่อย แม้ว่ามันจะมีระบบนำวิถีไว้แต่ว่ามันเหมือนว่ามันก็แบบบินไปแล้วมันก็ไม่โดนปะ อืมแปลกๆนะแปลกๆนะแล้วแบบยิ่งคู่ปรับของมันก็คือสู้ไซเรนฮาร์บี้เจาะโล่ไว้โอ้โห เจ็บปวดมากเจาะโล่วุบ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 ตายเลยว้าแย่แย่แย่ครับผมโอเคเพื่อนๆมาคุยได้นะครับผมว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีเซตเนี้ยเพื่อนๆจะปั้นมาเล่นหรือเปล่านะแล้วปกติตอนนี้เพื่อนๆใช้มาแล้วใช้ปืนอะไรกันครับผมมาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล